กุยี เจ้าจะทำอะไร กุยีทำไมทำกับข้าแบบนี้ กุยี
<laughs> ดีมากลูกรักของพ่อการใช้พลังวัดไม่ถูกต้อง งั้นพ่อจะว่าเคล็ดวิชาให้ฟังใหม่ หากเจ้าใช้อย่างถูกต้องพลังของเจ้าจะมีอานุภาพร้ายกาจ
<laughs> ท่านพ่อหลังจากได้เคล็ดวิชาแล้วอานุภาพพลังคางคกข้าเพิ่มขึ้นอีกมากเลย
ไม่ร้ายกาจจะเป็นวิชาสุดยอดที่สองของยุทธภพเลย
ฮะ
เอาละตอนนี้พ่อจะถ่ายทอดวิชาหนึ่งในยุทธภพวิชานพเก้า
วิชา
ไม่จริง
ท่านพ่อ
ข้าไม่ผิด เป็นไปไม่ได้
ท่านพ่อ
เป็นไปไม่ได้
ท่านพ่อเป็นอะไรไปอ่ะท่านพ่อ
เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ของเจ้ามันเป็นของปลอมหรอก ของพ่อสิของพ่อเป็นของจริงนะเป็นไปไม่ได้ของเจ้าเป็นของปลอม
ท่านพ่อ ท่านพ่อใจเย็นก่อนฮะท่านพ่อ
ไม่จริงเป็นไปได้ไง
ท่านพ่อ
มีอีกเล่มได้ยังไง
ท่านพ่อ
เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ เขาเป็นใครกันเขาเป็น
อ๋อท่านพ่อท่านพ่อ อาการคงกำเริบแน่เลย กูทำไมมานอนอยู่นี่ล่ะ กู เอ๊ะกูทำไมมานอนอยู่นี่ล่ะ อ๋อ ต้องพ่อข้าแน่เลย กลัวจะแอบดูข้าฝึกก็เลยสกัดจุดเจ้าให้เจ้านอนอยู่ที่นี่ กูกู อย่าถือท่านพ่อเลยนะฮะ พ่อบุญธรรมข้าความจำเสื่อมเขาสูญเสียลูกชายรักของเขาไปเป็นคนน่าสงสาร อย่าไปตำหนิเขาเลยนะ
กุยเจ้านะไม่น่าทำบ้าๆเลยอ่ะ
ฮะ ข้าเหรอ
ก็ใช่อ่ะสิยังเรียกข้ากูกูอีก
เออ หากไม่ข้าเรียกว่ากูกู จะให้เรียกอาจารย์อีกหรือไงอ่ะ
แต่เมื่อกี้ เจ้าทำกับข้าอย่างนั้น เขาจะเป็นอาจารย์เจ้าได้ยังไงล่ะ
ฮะ ก้วยยี้ ทำอะไรกับกูกูอย่างนั้นเหรอ
เจ้าลองดูเองแล้วกัน
กูกู ก้วยยี้ยอมรับว่าด้อยความรู้ ก้วยยี้ ไม่เข้าใจเรื่องนี้เลยอ่ะ
เขาบอกแล้วต่อไปอย่าเรียกข้ากูกูอีกเรียกอยู่ได้อะ
ฮะ ข้า
กุยี สุสานคนเป็นของเรามีกฎว่า ผู้ที่มาเป็นศิษย์ จะต้องมีไฟพรหมจรรย์ไว้เป็นสักขีพยานทุกๆคนเลย แล้ว เมื่อกี้เจ้าทำกับข้า ทำให้ไฟพรหมจรรย์ มันหายไปแล้วนะ
กูกู แต่ว่าข้าน่ะ
เอาละ ไม่ต้องพูดอีกแล้วล่ะ เมื่อก่อนเนี้ยเขาไม่อยากลงดอย ไปพบหน้ากับใครที่ไหน แต่ว่าตอนนี้ไม่เหมือนก่อนแล้วนะ ไม่ว่าเจ้าจะไปไหนก็จะไปกับเจ้า
กูกู ยอมลงจากดอยแล้วเหรอ
ทำไมเจ้ายังเรียกเขาว่ากูกูอ่ะ เจ้าไม่มีน้ำใจเลยอ่ะ
กูกูข้า
กุยีตอบเข้ามาในสายตาของเจ้าเขาเป็นอะไรกับเจ้ากันแน่
ก็เป็นอาจารย์ของข้าน่ะสิ กูกูดีต่อกล้วยยี้ตลอดอาจจะใส่กล้วยยี้เสมอกล้วยยี้สาบานกล้วยยี้จะอยู่กับกูกูและรับใช้อาจารย์ตลอดไป
เขาไม่อยากเป็นอาจารย์ของเจ้านะ
ไม่อยากเป็นอาจารย์ข้าเหรอทำไมอ่ะ
หรือว่าในใจของเจ้าไม่เคยคิดรับข้าเป็นภรรยาเลยเหรอ
รับเจ้าเป็นภรรยาเหรอ ข้าไม่เคยคิดเช่นนี้มาก่อนเลยอ่ะ กูกูเป็นไงบ้าง
อย่ามาแตะต้องข้า เอี้ยก้วย ข้าไม่อยากเห็นหน้าเจ้าอีกแล้ว
กูกู กูกู
เฮ้ยเดี๋ยวตอบข้าก่อนเลือดทะลวงกลับย้อนลมปราณกลับมาต่างกันเหรอ
ท่านพ่อปล่อยข้าก่อนสิ
เฮ้ยเป็นไปไม่ได้ของข้าเป็นของจริงนะวิชาของเจ้าต้องเป็นของปลอมแน่เลย
โถ กู พ่อเอาไว้คุยกันทีหลังเถอะหน้าเขาจะรีบไปตามกูกูเนี่ยปล่อยข้าสิ
แล้วข้าเป็นใคร ข้าเป็นใครกันวิชานพเก้าไหนจริงกันแล้วข้าเป็นใครข้าเป็นใครบอกสิ
ท่านพ่อท่านพ่อ
ตอบข้าข้าเป็นใคร
ท่านพ่อ
ข้าเป็นใคร
ท่านพ่อ
ข้าเป็นใครข้าเป็นใครกันนะ
ท่านพ่อท่านพ่อท่านพ่อ
ข้าเป็นใคร
ท่านพ่อ
ข้าเป็นใคร
ท่านพ่อ กูกู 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 กูกูจะอยู่ไหนนะกูกู
อ๋อ นายท่านจะสั่งอะไรเหรอครับ
เออขอโทษนะเห็นสาวน้อยใส่ชุดสีขาวหน้าตาดีผ่านไปบ้างไหม
สาวน้อยหน้าตาดีใส่ชุดขาวอย่างนั้นเหรอ
เออ
อ๋อหรือว่าจะเป็นผู้ทักษะยุทธคนนั้นนะ
ใช่ละเขานั่นแหละ
อ๋อใช่แล้วนางสวยมากอะแต่ว่าโอ้ยนางดุดันเหลือเกินนะมีนักพรตสองคนมองนางนางเอากระบี่ตัดหูสองคนล่วงลงมาเลยข้าเห็นข้ายังไม่กล้ามองกลัวหูร่วงเหมือนกันนะ
ขอโทษนะนักพรตที่พูดถึงน่ะเป็นนักพรตที่ไหนเหรอ
ก็เป็นนักพรตชูชิงกาสิเฮ้ย
นักพรตโชนจิงกาไม่มีดีเพื่อหลีกเลี่ยงการเสียเวลา
ขอตั้งโถสองใบสิ
ได้ครับได้ครับ
นางชุดขาวนั่นดูเหมือนจะมาคนเดียวนะ บังอาจมาท้าประลองกับเรา มันจะแน่ขนาดไหนนะ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะอาจารย์อาเขาจะห่วงไปตามสายพระกยาจกมาช่วย ต่อให้นางเป็นสามเสียนหกมือก็ไม่จะกู้ต่อสู้เรา เมื่อนางตัดหูของเราออกมา นี่แค้นอันนี้ ต้องรับการสะสางแน่
มันทำร้ายพระจิงกาเรา หากเราไม่ล้างแค้นมันช่องจิงกาที่อาจารย์ปู่สร้างจะเสื่อมเสียหมด
ไม่ต้องถามเลย พวกเจ้าต้องไปล่วงเกินเขาก่อนนะสิถึงได้โดนดีแบบนี้